เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าก็เอาแต่รังแกข้า เจ้าก็เอาแต่รังแกข้า
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ไว้ชีวิตด้วยเธอ ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ลงข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ลองลดความหวาดกลัวในใจเจ้าสัก เงินทองไหลมา
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้วยสมบัติทอง อยากลองโดนการลง ลองลดความหวาดกลัวในใจเจ้าสัก ถ้วยสมบัติทอง ผมทะเลให้เรียบเลย ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
อ่อนหัดจริงๆ ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ใครกล้ามาขวางข้า อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เจ้าร้ายกาจมาก
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เงินทองไหลมา อยากลองโดนการลงโทษของราชินี
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
สหายอดทนไว้
ข้าจะไปของทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect.
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าก็เอาแต่รังแกข้า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าจะไปของทะเลให้เรียบเลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมะ
อยากลองโดนการลงโทษของราชินี ไหมล่ะ ใครกล้ามาขวางข้า เจ้ารอก่อนเถอะ ข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
เจ้าร้ายกาจมาก
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า ฮิฮิข้าเป็นเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง การที่ได้ข้า ทะเลให้เรียบเลย ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดแล้ว
ทำน้องตกใจหมดเลย
ขึ้นเลย ถ้าตีอีกก็จะระเบิดแล้ว ใครกล้ามาขวางข้า ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
ปืนใหญ่ไม่จำกัด
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลยถ้วยสมบัติทอง ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดแล้ว ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้ง
ทำน้องตกใจหมดเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
เจ้าก็เอาแต่รังแกข้า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ถ้าตีอีกก็จะระเบิดแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าก็เอาแต่รังแกค่ะ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ขอร้อง อย่าตีเขาเลย